ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mineraru mizu หรือเรียกสั้นๆว่ามินิก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น challenge วางได้อย่างละตัวเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆหน้าได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ เดี๋ยวผมบอกกฎไว้ในคลิปนี้นะครับ โอเค เราไปฟังกฎกันดีกว่าไป
สำหรับกฎกติกาจะมีดังนี้นะครับ ก็คือการที่เราสามารถวางมอนชนิดใดก็ตามได้แค่ตัวตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีซากุระ ผมจะสามารถวางซากุระได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ไม่สามารถวางซ้ำได้ถึงต่อให้ตัวละครตัวนั้นสามารถวางซ้ำได้ห้าตัวก็ตาม แต่ผมสามารถวางได้แค่ตัวเดียว กฎข้อที่สองนะครับ คือผมจะสามารถให้คนอื่นมาช่วยทำ quest รายวันได้ เช่นมี quest challenge ให้ผมลง แต่ว่าผมลงไม่ไหว ผมจะหาเพื่อนมาแบก ผมจะสามารถทำได้ แต่ว่าต้องเฉพาะ quest เท่านั้น ถ้าไม่มี quest แล้วผมจะให้แบกไม่ไม่สามารถทำได้ ข้อที่สามผมจะต้องห้ามเข้าไปใช้เซิร์ฟ trade เด็ดขาด ไม่สามารถเข้าไปซื้อของได้ ไม่สามารถเข้าไป trade ของได้ ไม่สามารถเข้าไปทำอะไรได้เลยทั้งนั้น โอเคนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ คือผมสามารถขายตัวละคร และสามารถเอาไปวางซ้ำได้นะครับ อย่างเช่นว่าผมวางตัวละครผิด ผมสามารถขายและวางตัวนั้นซ้ำได้
โอเคนะครับนั่นคือทั้งหมดของกฎกติกาในการเล่น challenge นี้นะครับนะครับ ก็ตอนนี้ผมมี reroll อยู่หกอันนะครับ เรามาสุ่มกันสักรอบได้นะครับ เดี๋ยวผมสุ่มให้กราฟก่อนแล้วกันนะ เพราะตอนนี้กราฟผมมันยังไม่ติด talent เลย ระยะระยะหนึ่งโอเค ระยะหนึ่งกับระยะหนึ่งแล้วก็ผมมี soul orb ด้วยหนึ่งอันนะครับ ตอนผมไปเล่นนอกรอบมาเล่นหน่อยๆนะครับ ผมจะเปลี่ยน โอเค เยี่ยมจริงๆ ไม่ได้ตังค์สักทีส่วนตู้เดี๋ยวผมค่อยสุ่มนะครับ รอมันรีเพราะผมไม่อยากได้ ผมไม่อยากได้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันรีไปก่อน โอเคนะครับ ก็ผมมีดาวอีกสี่อันนะครับ แล้วก็น้ำยาอีกหนึ่งมา เรามาสุ่มดาวกันก่อนที่จะเริ่มดีกว่า ผมไม่ขออะไรมากครับ เหมือนเดิมครับ ผมอยากได้มีนา ถ้าได้มีนานี่คือผ่านฉลุยแน่นอนครับ แต่ก็ดูแล้วดูจากการสุ่มรอบที่แล้วแล้วก็ไม่น่าจะได้นะครับโอเคครับเหมือนเดิมไม่ได้อะไรเลย โอ้กดผิด อ่าเหมือนเหมือนเมื่อกี้สรุปก็คือผมได้ตัวนี้เพิ่มมาอีกสามตัว ตัวนี้เพิ่มมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งไม่เป็นไรครับ เรา <laughs> เราทำอะไรไม่ได้นะครับ โอเคไปงั้นเราไปเริ่มกันดีกว่า อ่าผมอยู่ที่ story ที่นี่นะครับ story นี้ ซึ่งถ้าให้ผมพูดผมรู้สึกว่ามันเป็น story ที่ยากมากๆนะครับ story หนึ่งด่านแรกๆมันอาจจะไม่ยากหรอกครับ แต่ด่านบอสด่านสุดท้ายของมันอ่ะค่อนข้างยากนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะรอดหรือเปล่า ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในด่านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือวาง ตัว ซูคุนะก่อนนะครับ เพราะว่าตัวมันน่าจะตี ตัวมันน่าจะตีเร็วกว่าของกราฟนะครับ เพราะ กราฟมันแอนิเมชันมันช้านะมอนจะหลุดไปก่อน งั้น แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะวางตัวเงิน แล้ววางกราฟนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือมีอะไรมากกว่าการที่วางผมวางมอนเฉยๆ เดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับ โอเค เรา boost speed ก่อนดีกว่าไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ wave สิบห้าแล้วนะครับ บอสออกมาเลือดมีอยู่ อืม เก้าพันนะครับ สองหลอด ซึ่งก็ ไม่มีปัญหานะครับ เรียบร้อยครับจบ ด้านแรกยังชิวๆกันอยู่นะครับ ถึงจะมีมอนหลุดกันบ้างนิดๆหน่อยๆปะปายนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ ยังชิวๆกันอยู่ ก็เราก็ไปเริ่มตาต่อไปกันเลยแล้วกันนะ ยังไงซะมันก็ยังชิวอยู่นะครับ เราก็ เล่นกันต่อได้เลย โอเคนะครับ ผมเริ่มมาผมก็จะวางซูนะก่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวผมจะวางโปจินะครับ เหมือนเดิมนะครับ สูตรเดิมเลย ผมแค่ขยับซูกุนะมาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ตีลงมาได้ไกลหน่อยนะครับสำหรับมอนที่แบบเดินมาไกลหน่อย เพราะเมื่อกี้ผมวางชิดนี่มันก็จะตีได้แค่ถึงประมาณแถวๆตรงนี้นะครับ แถวตรงนี้ ซึ่งถ้าผมขยับมันลงมาหน่อยมันก็จะตีได้ไกลขึ้นนะครับ ใช้วงให้มันได้มีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ ผมจะได้อัพตัวเงินให้มัน เยอะๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปเวลสิบห้ากันเลยดีกว่า เพราะไม่น่าจะมีอะไรนะครับไป โอเคนะครับ ตอนนี้บอสก็ออกมาแล้วนะครับ จะได้บอสมีเลือดอยู่ เท่าไหร่วันนั้น ผมนะบอลบัง มีเลือดอยู่สองหมื่นสามนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มิติกสองตัวเก็บไหวนะครับ แต่ เราก็ไปด่านต่อไปนะครับ เพราะว่าเรายังชิวกันอยู่เรายังผ่านด่านพวกนี้ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยว มันจะเริ่มยากตอนด่าน ด่านหลังๆนะครับ ด่านท้ายๆเนี่ยจะเริ่มยากละ เราจะได้เห็นฤทธิ์แท้ของ story นี้ โอเคนะครับ ผมก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ ก็คือวางสกุนะ โปจิ แล้วก็เดี๋ยววางกราฟนะครับ เหมือนเดิมเลย อ้าว เอออัพผิด ผมผมไปกดอัพสกุนะแทนที่จะวางโปจิก่อน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ งั้นก็มันไม่มีอะไรนะครับ งั้นเราไปเจอกันเวฟสิบห้าดีกว่าไป โอเคนะครับ ตอนนี้บอสก็ออกมาแล้วนะครับ มีเลือดอยู่เอ่อเมื่อกี้หกพันกว่าสอง สองหลอดครับ ซึ่งก็ประมาณหมื่นสองเองนะครับ ประมาณหมื่นสองหมื่นโอเคนะครับ ก็เมื่อกี้มอนหลุดอยู่นะครับ อยู่อยู่ช่วงหนึ่ง ก็ แต่ก็ยังไม่ยังไม่มีปัญหานะครับ เราก็ยังใช้สูตรเดิมกันได้นะครับ อันเมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้วางตัวโปจิตั้งแต่ต้นเกมด้วยแหละ เงินมันก็เลยไม่ทันนะครับ เงินอัพไม่ทัน ผมเปิดไปผมเปิดไปอัพซึคุนะก่อนเมื่อกี้ โอเคนะครับ นี่ก็ผมก็จะวางสูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมเพราะว่าตอนนี้มันยังใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ช่วงแรกๆมันก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ งั้นเราก็ไปเวฟสิบห้ากันดีกว่าไป โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เวฟสิบห้าแล้วบอสออกมาแล้วนะครับ บอสตัวนี้มีเลือดอยู่ อ่าสองหลอดนะครับ สี่พันกับ หมื่นเก้านะครับ ก็ เยอะอยู่นะครับ แต่ก็โดนกราฟคว้างเมื่อกี่ทีก็ตายครับ กราฟผมก็ยังแรงอยู่นะครับ ดังนั้นเราก็จะชิวๆ โอเค จบ เหมือนเมื่อกี้มันจะหลุดอยู่นะครับ มันจะหลุดอยู่ช่วงหนึ่งผมอาจจะต้องเปลี่ยน วิธี ผมจะลองดู ตอนนี้ด่านที่เท่าไหร่แล้ววะ ผมจะลองดูว่าถ้าผมวาง ตัวน้ำแข็งตรงนี้นะมันจะตีไหวไหมวะ เพราะว่าเอ่อถ้าผมวาง ถ้าผมวางตัวนี้แทนได้มันจะไปมันจะประหยัดเงินแถม ตอนตอนหลังๆเราได้สโลว์ด้วยนะครับ มันมีประโยชน์อยู่ จะลองดูว่ามันไหวหรือเปล่านะครับ แต่อาจจะต้องอัพ หรือหรือหรือผมวางผมผมวาง ผมวางอ่าไอ้นี่เหมือนเดิมจะดีกว่าวะ รู้สึก รู้สึกเหมือนจะไม่ไหวยังไงไม่รู้ มันหลุดไปแล้ว เหมือนจะไม่ไหวแฮะ ยังไงผมก็ต้องวางอยู่ดี มันเริ่มมามันไม่ได้เริ่มมามันไม่ได้สโลว์ให้เลยครับ แถม damage ไม่พอด้วย มันมันถ้าผมจะใช้อย่างนั้นผมอาจจะต้องใช้ ผมอาจจะต้องทำให้มันเวลเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ ถึงมันจะเริ่ม ถึงมันจะเป็นตัวเริ่มให้ได้ผมได้ สรุปผมก็ต้องอัพซึคุนะอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามอนมันไม่ไหวอ่ะ มอนมันตีไม่ไหวอ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้บอสออกมาแล้วนะครับ เลือดอยู่ที่ประมาณสองหมื่นหกหรือเปล่าเมื่อกี้ สองหมื่นแปดนะสองหมื่นแปดเลยนะ เลือดค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีกราฟอยู่นะครับ ผมเชื่อว่ากราฟเราตีตายนะครับ บึม ไม่ตายแฮะเหลือเลือดหกพัน แต่หกพันนี้ถ้ากราฟตีไม่ทันยังไง สุคุนะก็ตีทันนะครับ หกพัน เพราะต่อเพราะตัวแปดพันมันก็ตีทันนะครับ โอเคนะครับ เกือบไม่ผ่าน ผมว่าเรากลับไปเล่นสูตรเดิมดีกว่า <laughs> ผมว่าเรากลับไปเล่นสูตรเดิมดีกว่านะครับ รู้สึกว่าสูตรนี้จะ มันเสี่ยงกับการจะตายมากกว่าเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็เริ่มสูตรมาผมก็จะวาง สุคุนะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็วางตัว วัดกีฟาร์มเงินนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสูตรโดยโดยกัน เดี๋ยวผมจะพยายามรีบวางกราฟตรงนี้นะครับ ให้มันช่วยตี ตัว สุคุนะนะครับ เพราะว่าสุคุนะบางทีมันตีไม่ทันนะ มันตีโดนแค่สองตัวเองนะ วงมันค่อนข้างเล็กนะครับ ถ้าถ้ามันยืน ถ้ามันเป็นเส้นตรงแบบนี้ครับ แบบเส้นเนี่ย เส้นตรงยาวๆเนี่ย มันจะตีได้แค่สองตัวนะครับ ซึ่งมันตีไม่ทันนะครับ มันวงมันสั้น มันต้องอัพหน่อยนะ โอเค ผมวางกราฟตั้งแต่ต้นๆเลยแล้วกันนะ โอเคนะสองตัวนี้น่าจะพอแบกเราไปถึงด่าไอถึงเวฟหลังๆได้นะครับ งั้นผมขออัพตัวฟาร์มเงินยาวๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้รู้สึกจะถึงด่านด่านที่ผมบอกว่ายากแล้วนะครับ รู้สึกเหมือนบอสด่านนี้จะรีเลือดได้นะครับ regen เลือดได้ ผมอาจจะต้องรีบอัพตัวละครหน่อยนะครับ อาจจะต้องรีบอัพตัวฟาร์มเงินสักหน่อย เหมือนมอนจะหลุด <laughs> เหมือนมอนจะหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวผมอัพสกุน่าก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยมันตีไม่ตาย อ้าว ทำไมตีไม่ตายอ่ะนะ เอ่อ อืม เอ่อ โอเควาง ผมก็ต้องวางนั่นแหละ ไม่งั้นมอนมันก็จะหลุดนะครับ เราก็จะแพ้ เดี๋ยวผมวางตัวนี้แล้วกันนะครับ อย่างน้อย damage มันก็เยอะกว่า หรือเปล่า มันเยอะกว่าเลยปะเนี่ย โอเคครับ ถือว่ามันตีเร็วอยู่ มันตีเร็วอยู่นะครับ อีกรอบหนึ่ง ไม่ตายซะด้วยอีกรอบหนึ่ง โอเค เกือบไม่รอดนะครับโอเค ผมว่าผมเริ่มอัพ ตัวของ กราฟเลยดีกว่านะครับเพราะเดี๋ยวไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้นานเกินแล้วบอสออกมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ไหวนะครับถ้ามันถ้ามันเป็นด่านท้ายจริงๆนะ ถ้ามันเป็นด่านสุดท้ายนะครับด่านสุดท้ายบอสมันรีเลือดได้นะครับเราต้องเอา damage เข้าสู้ โอเคนะครับตอนนี้บอสออกมาแล้วจริงๆด้วยครับด่านท้ายแล้ว นะครับบอสมีเลือดอยู่สามหมื่นนะครับซึ่งมันสามารถรีเลือดได้ด้วยมีเกาะอยู่อีกตั้งห้านะครับ โอเคนะครับเราให้สุกุนะตัดเกาะไว้ก่อนนะครับ กราฟตีนะครับกราฟมันตีแรงนะผมว่ามันน่าจะรีเลือดไม่ทันหรือเปล่า มันน่าจะรีเลือดไม่ทันหรือเปล่าให้ ให้ตัว โอเคครับเรียบร้อย นี่ถ้าผมไม่มีกราฟนี่น่าจะคิดน่าจะน่าจะยากนะครับถ้าไม่มีกราฟนี่น่าจะยากอยู่เพราะว่าตัวของ อ่าตัวของสุกุนะมัน damage มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับผมมีโซ่อยู่สามอันจาก quest เมื่อกี้นะครับ ผมได้ quest quest มา quest Battle Pass นะครับแล้วก็ได้โซ่มานะครับอีกสามโซ่ ผมสามารถสุ่ม ให้กราฟได้นะครับสุ่มเลยแล้วกันนะ ล็อกไว้สองอันนะครับ สี่โอเคสี่บวกก็ดีขึ้นครับดีขึ้นก็ยังดีก็ยังดี โอเคครับตอนนี้ตู้มันยังไม่เหลี่ยมันอีก ประมาณห้านาทีนะครับซึ่งตอนนี้ challenge ก็เช่นกันนะครับผมเพิ่งลงผมลง challenge อันนี้ไปแล้วนะตอนนอกรอบ อ่าแล้วก็อันอื่นอ๋อมีมีอันนี้ลงได้นะครับลงประตูเป็นเป็นประตูลงก็ได้ครับไป เราลงเป็นประตูไปเราไป เราจะลง challenge หนึ่งครั้งนะครับก่อนจบคลิปโอเคนะครับเริ่มเข้ามาในด่านผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับวางซึคุนะแล้วก็วางตัว วางตัวฟาร์มเงินนะครับอู้เหมือนราคาแพงขึ้นนะ ค่าคอร์สแพงขึ้นนะครับไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบราคาแพงขึ้นเลยฮะ รู้สึกเหมือนมันจะ ใช้เงินเยอะเกินไปจนผมไม่สามารถอัพตัวละครได้ผมว่า debuff ที่ยากที่สุดจะมีสองอันก็คือวิ่งเร็วนะครับ speed คูณสองกับค่าคอร์สนะครับ ที่เหลือผมรู้สึกว่ามันไม่เท่าไหร่นะครับรี regen เลือดนี่ก็ง่ายๆนะครับเลือดคูณสองก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แล้วก็แบบลดระยะก็ไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้นนะครับ ไอ้สองอันนี้แหละที่มีปัญหาอยู่ก็คือคูณเงินกับ คูณเงินกับ speed คูณสองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ wave สิบห้าแล้วนะครับ ก็ บอสออกมาแล้วนะครับ ซึ่งผมยังอัพกราฟไม่ถึงขั้นที่มันตีไอ้นี่เลยฮะ มันยังตีตรงอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับ damage มันก็ แรงอยู่ดีนะครับ โอเคแล้วเราก็ยังจบ challenge แบบชิวๆแล้วนะครับตอนนี้ ถ้าไม่เจออ่าอันนี้ถ้าไม่เจออันที่ยากเกินไปอ่ะผมก็น่าจะลงผ่านครับ challenge แบบยากเกินไปแบบ speed คูณสองเนี่ยอาจผมถ้า speed คูณสองอาจจะคิดหนักเลยนะผมอาจจะไม่ผ่านด้วยซ้ำไป เพราะว่าตัวมันวิ่งค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็ตัวผมตีช้าทั้งนั้นเลยแต่ละตัวผมได้อันนี้มาด้วยแปดอัน ผมสุ่ม talent ได้อีกนะครับ มีสิบอันนะครับ ผมสุ่มให้กราฟแล้วกันนะ ตอนนี้เพราะว่า กราฟยังไม่มี talent ที่มันดีๆ น่าสนใจนะครับ อู้บูไอ โอเคนะบูไอเพิ่มระยะ แต่ก็ไม่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะแต่ก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคเลย เอ่อตู้รียังเอ่ยตู้เป็นอู้นัตสึเอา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 ตัวนี้เอานะ ตอนนี้มี ตอนนี้ตัวผมมีเอ่อ น้ำยาบวกลักด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำให้มันมันออกหรือเปล่านะครับสองพันเอง ถ้าถ้าออกจะดีมากนะครับ เพราะมันจะเป็นตัวหนึ่งที่ตีไวแถมติด burn ด้วยนะครับ แถมตี high bleed ด้วยนะ ตัวตี high bleed ด้วยนะครับ ไม่รู้จะดวงไม่รู้จะดวงดีได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่า คือ ผมรู้สึกว่าผมจะดวงดีติดกันหลายวันเกินไปแล้วมัน ผมรู้สึกเหมือนมันจะไม่น่ามันไม่น่าจะออกนะครับ รอบสุดท้ายแย่ไม่ออก โอเค โอเคนะครับสรุปก็ไม่ออกนะครับโอเคโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถึงตรงนี้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อ่า แล้วก็สามารถเข้าไปดูไลฟ์ผมได้นะครับ ผมไลฟ์ทุกๆ วันจันทร์ พุธศุกร์เสาร์นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ อันนี้สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ สามารถเข้าไปเล่นกับผมก็ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ แปะลิงก์วีไว้ให้นะครับ ก็คือเข้ามาเล่นกับผมได้ตลอดนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย